ยังมีแอคทง action เลย
เออ เออช่างมันเลยเร็ว
เอาไปตัดได้อยู่ไม่เป็นไร
สวัสดีครับอยู่ผมแครอทเอ้ยอย่าเพิ่งเอาไป
เอาไปเอาไป
สวัสดีครับอยู่ผมแครอทเคซี่ไป
วันนี้จะมาทำอะไรครับ
เออวันนี้ผมมาเปิดตัวนะครับ ชื่อช่อง Carrot Crazy นะครับขอฝากเนื้อฝากตัวช่องผมก็จะมีอามิง แล้วก็อาปง อาปงนะครับ แล้วก็สุดหล่อในตี้นะครับ อาจู
โคตรเออไอสัตว์
ครับ ก็จะมาฝากตัวนะครับเราจะทำเกี่ยวกับ บ้าบ้าบอๆเออนะครับ นั่นแหละครับ
อืมมาดิ
นะก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับช่อง Carrot Crazy นะครับอย่าลืมติดตามนะครับ เราจะให้ความบ้าๆบอๆเออๆกับทุกคน ไปเลย